ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ปริยาทานสูตร หกสิบสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมเพื่อความครอบงำ อุปาทานทั้งปวง แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังธรรมนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเพื่อความครอบงำอุปาทานทั้งปวงเป็นไฉน อาศัยหู และเสียง เกิดหูวิญญาณ รวมธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในหู ทั้งในเสียง ทั้งในหูวิญญาณ ทั้งในหูสัมผัส ทั้งในเวทนา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เธอย่อมทราบชัดว่า อุปาทานอันเราครอบงำได้แล้ว ด้วยวิโมกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย นี้แลเป็นธรรมเพื่อความครอบงำอุปาทานทั้งปวง การสมัยในพระองค์ทรงประทับ เชตวันนับอนาถบิณฑิกะถวายไทย สาวัตถีงามเรืองเมืองศิวิไล สวนไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นชื่นร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุสู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัตย์จริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็นเย็นสู่ ผู้แจ้งมี ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ธรรมสู่ได้อุปาทานการรู้มี เธอทั้งหลายกำหนดรู้อุปาทานนี้ เปล่งมาที่อุปาทานการสู่พา อุปาทานการครอบงำทั้งปวงได้ หูนั้นให้ส่งเสียงเกิดวิญญาณหา ทำสามอย่างผัสสะก่อต่อตามมา เวทนาก่อเกิดให้ ตามปัจจัย หูนั้นได้ในสัมผัสจัดส่งสู่ สุขทุกข์อยู่ในธรรมเวทนาให้ อทุกขมสุขเวทนาพาเป็นไป เหตุปัจจัยหูได้สัมผัสมา ภิกษุสู่ อยู่รู้เห็นเป็นเบื่อหน่าย จิตวางคลายในกำหนัดจัดสู่หา รู้กำหนดจิตปลดละย่อมวางลา หลุดพ้นหาอุปาทาน การวางไป อุปาทาน ครอบงำได้ใช้วิโมกข์ หูให้โรคเสียงส่งอุปาทานให้ รู้กำหนดปลดวางทางพ้นไป ทราบชัดได้ในธรรมละ อุปาทาน